สวัสดีครับ ชื่อณัฐพล คงอิ่มครับ ทำงานกับบริษัท B. Braun ประเทศไทยมา 9 ปีแล้ว รับผิดชอบงานด้านทรัพยากรบุคคลในฐานะ HR Manager ทำหน้าที่ดูแลภาพรวมการบริหารงานทรัพยากรบุคคล และรักษาสมดุลด้านนโยบายระหว่างบริษัทและพนักงาน โดยเป้าหมายสูงสุดคือการสนับสนุนให้พนักงานสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ของบริษัทในการปกป้องและพัฒนาสุขภาพของผู้คนทั่วโลก ในขณะเดียวกันสนับสนุนให้พนักงานสามารถบรรลุวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนรู้ ความก้าวหน้า และการดูแลครอบครัวเป็นต้นครับ มีความยินดีที่ได้ร่วมงานกับบริษัท B. Braun ประเทศไทย เนื่องจากได้เรียนรู้รอบด้านเกี่ยวกับงานด้านทรัพยากรบุคคล ได้รับโอกาสในการแสดงความคิดเห็น และแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ รวมถึงเมื่อทำงานได้ระยะหนึ่ง และเมื่อโอกาสมาถึงบริษัทก็เปิดโอกาสให้มีความก้าวหน้าในการทำงาน ซึ่งทำให้ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นไปในอีกระดับ และที่สำคัญสามารถดูแลครอบครัวไปพร้อมกันได้ด้วย ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ B. Braun ประเทศไทย The HR Asia Best Companies to Work for in Asia.